สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์หน้าบ้านร้อนร้อนมาก นั่งเฉยๆยังเหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยทุกคนเห็นไหม มันร้อนอบอ้าวมากนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นสมควรแล้วที่เราจะต้องดื่มน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำมากๆนะคะ แล้วก็งดของหวานเนาะ เพราะว่าบางคนน่ะหน้าร้อนน่ะ หน้าร้อนแบบนี้อาจจะแบบเป็นแพ้ง่ายเนาะ แพ้เหงื่อนะ เหงื่อเป็นพิษ ถ้าดื่มทานหวานมากๆก็จะเหงื่อเป็นพิษนะคะ ออกมาเนี่ยเหงื่อออกมาตามตัวมันก็จะทำให้เราคันนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นงดหวานเนาะนะคะ หวานนี่คือตัวอันตรายเลยนะคะ ใครที่เป็นสะเก็ดเงินก็แล้วแต่เนาะนะคะ เมื่อกี้เพิ่งฟังนายแพทย์เปี่ยมโชคมานะ ฟังว่าเอ๊ะวันนี้จะจะไลฟ์สดหัวข้อเรื่องอะไรดี ก็ไปเจอเรื่องสะเก็ดเงิน แต่ว่าก็ไม่ได้เอาเป็นหัวข้อหรอกนะคะ ปุ้ยเอาหัวข้อเออใครมีบุตรยากนะคะ มานะคะ เพราะว่า ไปเจอคน คนแบบโพสต์ที่เฟซเนาะว่าอุ๊ยพอดีไปเจอเจอเพื่อนในเฟซอ่ะเขาโพสต์ว่าเขาแต่งงานมาสามปีแล้วอ่ะเขายังไม่มีลูกแล้วเขาอยากมีลูกเขาก็ทำทุกวิถีทางแหละที่จะให้มีลูกแต่ก็ยังไม่มีสักทีทั้งปล่อยทั้งอะไรเนาะนะคะ ก็ไปหาหมอก็แล้วอะไรก็แล้วซึ่งปกติทุกอย่าง แต่ลูกยังไม่มานะคะ แต่เขาอยากมีมากเราก็แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้เข้าไปแนะนำเขาหรอกนะ เราไม่ได้เข้าไปแนะนำเขาหรอกเดี๋ยวเขาว่าเราเหมือนอยากขายของ <laughs> เหมือนอยากขายของ เออ แต่เราไม่ได้ขาย เราอยากจะแนะนำว่า อืม คือ คือเขาอะไปตรวจหาหาหมอตรวจ คือแบบก็สุขภาพดีทั้งทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่แล้วนะคะ ปกติ ปกติมากเลยนะคะ เออ สเปิร์มสเปิร์มอะไรก็แบบโอเคอะปกติของผู้ชายเนาะนะคะ ทีนี้ เออก็เลยฟังนายแพทย์เปี่ยมโชคมาเมื่อกี้เนาะเขาก็บอกว่าหนึ่งเลย หนึ่งเลย เขาชอบกินอะไรรู้ป่ะ เขาชอบกินน้ำเต้าหู้ <laughs> กินน้ำเต้าหู้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ กินน้ำเต้าหู้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ แล้วทีนี้ทำไมรู้ไหม เออ ก็มาปรึกษา ปรึกษานายแพทย์เปี่ยมโชคเนาะ ปรึกษานายแพทย์เปี่ยมโชคนายแพทย์เปี่ยมโชคก็บอกว่า ก็เลยถามว่าเขาเขากินอะไรบ้าง เขาก็บอกว่ากินน้ำเต้าหู้ทุกวัน เพราะว่าชอบ กินทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะ ชอบ ทีนี้นายแพทย์เปี่ยมโชคก็เลยบอกว่า ให้งดน้ำเต้าหู้ งดเลย งดน้ำเต้าหู้ น้ำกระเจี๊ยบ นมสัตว์นะคะ งด เพื่อที่จะได้ให้เตรียมพร้อมร่างกาย แต่ว่าเขาไม่ได้กินโปรตีนนะ ให้เตรียมพร้อมร่างกายทั้งผู้หญิงและผู้ชายพร้อมที่จะมีลูกนะคะ ทุกคน สรุปแล้วผ่านไปสามเดือน ผ่านไปสามเดือนนะคะ โทรมาหานายแพทย์เปี่ยมโชคดีใจมาก มีดีใจมากลูกติดแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาทำตามนายแพทย์เปี่ยมโชคพูดอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ ทีนี้เขาก็มีลูกเยอะขึ้น <laughs> มีประมาณห้าคน <laughs> มีประมาณห้าคน เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าของหวานนะเขาทำให้สุขภาพเราไม่ดี อืม เอ่อคือทานได้แต่ว่าอย่าทานในปริมาณที่มันเยอะเกินให้ทานในปริมาณที่ มันเหมาะสมแก่ร่างกายนะคะถ้าเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราอะเอ่อตับเราอะ ทำงานหนัก ก็หลอดเลือดก็ไม่ขยายก็ไปทำหน้าทำงานหนักในเมื่อสภาพร่างกายเราทำงานหนักมันก็จะเสื่อมเร็วเราก็จะเป็นนู่นเป็นนี่นะคะเนี่ยของหวานนะเป็นอันตรายต่อร่างกายทุกสิ่งอย่างเลย <laughs> เหลือจะได้ชอบกินผงมันนะอร่อยมันไม่ขมนะมันอร่อย ได้ยินเสียงเพลงหน่อยนะเสียงเพลงงานศพเอ่อเขาทำบุญกระดูกปะ ไม่รู้ปุ้ยปุ้ยพูดไม่ถูก เพราะว่าเขาเพิ่งเผาไปเนาะเขาเพิ่งเผาไปเมื่อตอนบ่ายโมงอะได้ยินเสียงปุ่นดังมาก เขาเพิ่งเผาไปแล้วก็ตอนเย็นเขาก็ทำบุญนะคะก็พระเพิ่งสวดเสร็จแหละก็รอให้พระสวดเสร็จแล้วเราจะไลฟ์สดเพราะว่า เสียงดังอยู่อยู่อยู่ข้างบ้านนะคะเสียงดัง ก็จะได้ยินแต่เสียงพระสวดมนต์ก็เลยมาแอบไลฟ์ตอนเย็นนิดนึงนะคะ แล้วพอเขาสวดเสร็จก็มีโฆษกพูดอะไรไม่รู้ก็ได้ยินเสียงเพลงนี่แหละนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยความหวานนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โรคพุ่มพวงเนาะภูมิแพ้ตัวเองใช่ไหมแล้วก็แพ้แบบว่าแพ้ทุกอย่างอะอย่างนี้อย่างตอนนี้หน้าร้อนอะนั่งนิดนั่งนิดเดียวอะนั่งนิดนิดหน่อยหน่อยก็เหงื่อออกใช่ไหมถ้าบางคนอะภูมิคุ้มกันต่ำเนาะภูมิคุ้มกันต่ำแล้วก็เออเขาเรียกอะไรนะ เหมือนสภาวะภูมิคุ้มกันของเราผิดปกติอะไรเงี้ยก็จะทำให้เราอะ เวลาเหงื่อออกเหมือนแม่ปุ้ยอะเหงื่อออกเข้าเข้าไปอะแม่บอกเวลาเหงื่อออกอะแม่จะคันคันแล้วก็จะเกาเกาแล้วเป็นแผลเออแม่เขาก็บอกว่าเขาเป็นเบาหวานเขาก็พูดเลยเขาเป็นเบาหวานก็เป็นเบาหวานเกาแล้วเป็นแผลเกาแล้วเป็นแผลปุ้ยบอกว่าไม่ใช่แม่เออแม่กินหวานเยอะกินหวานเยอะแล้วทีนี้ เข้าไปผสมกับเอ่อถ้าถ้าสมมติว่าน้ำตาลในเลือดมันเยอะใช่ไหมแล้วออกแล้วมันออกมาเป็นเหงื่อทำให้เหงื่อเป็นพิษพอเหงื่อเป็นพิษปุ๊บออกมามันจะเป็นผื่นคันอะไรอย่างเงี้ยแม่บอกใช่ใช่มันเป็นผื่นแล้วมันคันอะไรเงี้ยบอกนั่นแหละเหงื่อเป็นพิษเพราะว่าแม่กินหวานมากก็ถามแม่ว่าแม่ไปกินอะไรมาเขาบอกว่าเขาไปกินอ่า คาราบาวแดงคาราบาวแดงแล้วก็ ข้าวเหนียวทุเรียน <laughs> ว่าโอ้แม่ไม่ไม่สงสัยเลยที่แม่กินอ่าข้าวเหนียวทุเรียนแล้วก็คาราบาวแดงแล้วทำให้แม่คันแม่เป็นผื่นนะคะโอ้ไม่สงสัยเลยนะคะแม่ไม่ได้เป็นเบาหวาน <laughs> ซึ่งก่อนที่แม่จะมาเจอโปรตีนนะแม่เป็นเบาหวานนะทุกคน แม่ปุ้ยเป็นเบาหวานเออแล้วทีนี้เขามาเจอตัวนี้เขาก็ดีขึ้นนะคะเขาดีขึ้นแล้วเขาก็แอบนอกใจไปสองเดือนแต่ว่ายังกินตัวนี้อยู่นะไม่ กินตัวนี้ควบคู่กับยาอะไรไม่รู้มีคนให้มา ความเบาหวานขึ้น <laughs> ยาถามแม่ว่ายามันหวานไหมเขาเขาก็ไม่ได้เบาหวานไม่หวานนะเขาบอกว่าแต่แต่เขากินยาตัวเนี้ยเออเขาเบาหวานขึ้นเราก็ข้ามขำบอกอืมนั่นแหละลูกให้ดีๆกินไม่กินไปกินของใครก็ไม่รู้แนะนำมาเขาบอกว่าดีๆเออใครบอกว่าดีแม่กินหมด แค่ขำ คนแก่ คนแก่เนอะ ใครบอกอะ แต่ แต่ว่า แต่แว่ แต่ว่าแม่อะ เอ่อ เขา คือปุ้ยโชคดีหน่อยที่แม่เขาอะฟังปุ้ยว่า ปุ้ยบอกว่า เออ กินโปรตีนแล้วมันดีนะแม่ อ่า แม่จะได้หาย หายปวดหัว หายเป็นโรคไมเกรน อ่า เนี่ย โปรตีนเนี่ยเขาจะช่วยได้เนอะ ให้แม่ช่วยหายเป็นโรคไมเกรน โรคซึมเศร้า ริดสีดวงทวารหนัก อ่า อะไรนะ กรดไหลย้อน เนี่ย แม่ปุ้ยเป็นหมดเลย เป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคประสาท เป็นกรดไหลย้อน เป็นริดสีดวงทวารหนัก เป็นกระดูกทับเส้น เป็นเกาต์ เออ แม่ปุ้ยเป็นหมดเลย แม่ปุ้ยไม่มีฮอร์โมนนะ เป็นโรคไอ้นี่ด้วย วัยทอง โอ้ย สารพัดโรคเลย เป็นเบาหวาน เป็นความดัน นะคะ เยอะ แม่เป็นเยอะ แล้วแม่ก็เป็นโรค โรคแบบอ้วนน่ะ แม่อ้วนเพราะว่าแม่ไม่มีฮอร์โมน แม่ผ่าตัดมา แม่บอกว่าที่แม่อ้วนเพราะว่าแม่ผ่าตัดมา เมื่อก่อนตอนสาวๆอะแม่ผอม แม่เพิ่งจะมาอ้วนตอน ผ่าตัดมดลูก อืม เพราะคือแม่เลือดออกตลอดเวลา แม่เป็นเมนตลอดเวลา แม่ก็เลยไปตัดมดลูกทิ้งสองข้างเลย แม่บอกรำคาญ ขี้เกียจใส่ผ้าอนามัย <laughs> ตัด ตัดนานอะ ตัดเป็น โอ้โห ตั้งแต่ ไม่แน่ใจว่าปุ้ยเก้าขวบหรือไงนี่แหละ จะยี่สิบปีแล้ว เออ เดี๋ยว ปีหน้าก็สามเก้า ยี่สิบปี ปีหน้า ปีหน้าก็ยี่สิบปีแล้ว
หมดความคุณครูกินหมดไหม กินหมด กินหมดนะ กินหมดนี่ไม่ต้องกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวรอก่อน น้อยมัน วันนี้ทุกคน วันนี้เข้าไปฟังบอสด้ามา เข้าไปฟังบอสด้ามา แล้วก็แม่ทีมแต่ละสายเนาะ สายเสก สาย อินฟินิตี้เนาะ มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็สายอะไรอีกนะ จำไม่ได้เยอะมากนะคะ สายแบบ สายเสก สายอะไรแบบ เยอะนะคะทุกคน แม่ทีมแต่ละคนเก่งมากนะคะ มีเงินเดือนในบัญชีอะเป็นล้านล้านอะ เป็นสามล้าน สี่ล้าน สิบล้าน คือแบบทุกคนเก่งมากนะคะ เราจะต้องทำเหมือนเขาให้ได้นะคะทุกคน เก่งมาก เขาสู้อ่ะ เขาแบบลาออกจากงานเลยนะ มีอยู่ มีอยู่พี่คนหนึ่งอ่ะ จำชื่อไม่ได้หรอก อืม คือว่า อ่า ฟัง ฟังไปทำงานไปด้วยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้จับใจความเท่าไหร่ ก็ฟัง ฟังไปด้วย ทำงานไปด้วย ก็ไปเจอพี่คนหนึ่งเขาลา เขาเงินเดือนหมื่นแปดทุกคน เงินเดือนหมื่นแปด แล้วบอสด้าบอกว่าถ้าอยากลาออกมาให้ทำ กำไรให้ได้สามเท่าของเงินเดือนถึงจะลาออกมาแล้วลุยโมเตอร์ทีเต็มที่ แต่ถ้ายังไม่เงิน คือเงิน ถ้าเรายังทำกำไรไม่ได้อะไม่ให้ออก บอสไม่ให้ออกจากงานเลย แต่เราไม่โคตรอยากออกจากงานเลยทุกคน อยากมาลุยเต็มที่ อยากมาลุยโมเตอร์ทีให้เต็มที่ เพราะว่าเรามีลูกเล็กสองคน เรามีลูกเล็กสองคน แต่ว่าเราก็เลยไม่ได้สามารถที่จะลุยเต็มที่ได้ เรามีลูกเล็กสองคนงานบ้านอีกงานนอกบ้านอีกเนาะนะมันปุ้ยต้องจัดเวลาแบบจัดเวลาให้ให้ได้ให้ตัวเองให้ได้เลยอะนะคะปุ้ยก็เลยไม่ไม่ มันมันจะว่าเป็นข้ออ้างไหมน่าไม่ใช่ข้ออ้างหรอกปุ้ยลุยไม่เต็มที่มากกว่านะคะทำมาเก้าเดือนแล้วยังแบบยังไม่สุดเลยอะยังไม่สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยอะทุกคนนะเข้าใจตัวเองเลยว่ายังไม่สุดเพราะว่าอะไรรู้ป่ะโหกลับมาเนี่ยเราก็งานบ้านและแล้วก็งานบ้านแล้วก็ลูกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็ไปซื้อกับข้าวให้ลูกกลับมาก็ซักผ้ารีดผ้าอาบน้ำสวดมนต์จะได้ออกกำลังกายตอนไหนไม่รู้นะคะกินข้าวด้วยลืมลืมบอกว่ากินข้าว มันเริ่มมืดแล้วมันเริ่มมืดแล้วเริ่มเห็นปุ้ยบ้างไหมอะมันมืด ทุกคนทุกคนมี <coughs> มีคนถามว่า กินโปรเอ้ย กินคีโตแล้วมากินโปรตีนของเราด้วยอ่ะคู่กันได้ไหมตอบเลยว่าได้แล้วเขาจะมีคำถามมาอีกว่า จะเป็นโปรตีนเกินไหมโปรตีนเกินคือไม่ไม่เป็นให้จัดเวลานะให้กินคือกินโปรตีนกับเราไปด้วยอ่ะไม่เกินบ่ายสามถ้าเรากินกลางคืนสำหรับคนที่นอนหลับนะทุกคนถ้าใครนอนหลับกลางคืนอ่ะ กินได้ปกติแต่ถ้าใครแบบว่านอนหลับยากไม่ให้กินตอนกลางคืนนะให้กินแบบไม่เกินบ่ายสามทุกคนเพราะว่าโปรตีนเนี่ยเขาจะไปทำเขาจะมีกรดอะมิโนสิบแปดชนิดที่เข้าไปทำให้ร่างกายเราอะมีความตื่นตัวนะคะมีความแบบ กระฉับกระเฉงอะมีพลังงานอยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยมีพลังงานแบบไม่อ่อนไม่เพลียน่ะตัวอะไรอะเรานั่งอยู่ใกล้ๆต้นไม้อะตัวมันจะมาต่อยเราไหม <laughs> แมลงมันจะมาต่อยเราไหม แมลงอยากเข้ากล้องได้ยินเสียงแมว ได้ยินเสียงแมวด้วยทุกคนนะคะเพราะฉะนั้น ถ้า ถ้าเราอะกินไม่เกินบ่ายสามอะถ้าถ้าสมมติว่าเป็นคนที่นอนหลับยากมากนะคะถ้าเรานอนกินโปรตีนเนี่ยไม่เกินบ่ายสามนะทุกคนเนี่ยความหวานแล้วก็ให้ทุกคนงดหวานออกกำลังกายเพื่อ ที่จะให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ตากแดดด้วยนะทุกคนเพราะว่าโควิดมันมาเรื่อยๆเนาะมันมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีคนถามนายแพทย์เปี่ยมโชคว่า เราจะไปฉีดวัคซีนอะ ทานโปรตีนได้ไหมจะไปฉีดวัคซีนโควิดอะทานโปรตีนได้ไหมทานได้ปกติค่ะเพราะว่าของเราอะมันเป็นโปรตีนพืชแต่ว่าให้เตรียมตัวเรื่องของ เตรียมตัวเรื่องของเอ่อทาน ทานยาแก้แพ้ครึ่งครึ่งเม็ดนะครึ่งเม็ดนะถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เราจะไปฉีดวัคซีนอ่ะวันนี้ให้เราทานโปรตีนครึ่งเอ้ยไม่ทานไม่ใช่โปรตีนทานเอ่อ ยาแก้แพ้ครึ่งเม็ดนะคะแล้วก็นอนหลับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทานอาหารให้แบบปกติอ่ะอิ่มปกติเลยอย่าไปอดข้าวอดน้ำอดอาหารอย่าไปคือช่วงเนี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งทำร่างกายให้อ่อนแอนะคะเพราะว่าเราจะไปฉีดวัคซีนใช่ไหมซึ่งวัคซีนวัคซีนนะบางทีอ่ะเหมือนเหมือนมันสิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกายเนอะอาจจะมีปฏิกิริยาต่อต้านนะคะเพราะฉะนั้น อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวเตรียมตัวที่ตัวเองอะนะคะให้ร่างกายแข็งแรงนะคะส่วนวัคซีนที่ปุ้ยโพสต์ไปวันนั้นน่ะวัคซีนมันจะมาเดือนตุลาเนาะปุ้ยยังไม่ได้ไปฉีดนะถ้ามีฉีดแล้วมีผลข้างเคียงอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบนะก็เข้าไปอ่านอ่านเม้นต์หลายๆเม้นต์อะบางคนก็ไม่แพ้แล้วแต่สภาพร่างกายนะบางคนก็แพ้บางคนก็ไม่แพ้นะคะทุกคนหกโมงแล้วเดี๋ยวปุ้ยไปซื้อกับข้าวให้ลูกกันนะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ บ๊ายบายปึ๊บปึ๊บ เสียบไว้เสียบไว้กับตะกร้า